ฐานนี้เราทำอะไรกันคะ
ซางนวลครับ
เพาะเมล็ดครับ
เพาะเมล็ดอะไรคะ
ครับ
ซางนวลกับ
เมล็ดไผ่นะคะ
เมล็ดไผ่
ซางมนซางนวลเป็นไผ่
ค่ะ เดี๋ยวเราดูวิธีการเพาะเมล็ดไผ่นะคะ
บ้านเราก็คือไม้นวลนะครับที่อยู่ในป่า ลักษณะต้นไม้มันไม่ตรงเหมือน
เพาะแบบนี้นะคะนี่เมล็ดนะคะ
ซางมนแล้วก็เนื้อไม้บางกว่าซางมน
ค่ะ
และการให้หน่อไม่ดกเท่าซางมน
แล้วประโยชน์นะครับ
ประโยชน์มันตอนนี้อุตสาหกรรมตะเกียบต้องการมาก
ดีๆนะมันจิ้ม
แต่ถ้าจะปลูกแล้วไร่ต่อไร่ผลผลิตสู้ซางมนไม่ได้เทียบกันไม่ติดเลย
แล้ววันนี้ ที่เราจะโรยเนี่ยเราผสมอะไรไหมคะดินนะคะที่เราจะโรย
ดินหนึ่งส่วนขี้แกลบสองส่วน
ค่ะ
คือข้อดีคือข้อเสียคือมันเอาไปแทน
ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน
ค่ะ
ไม้ไผ่ไงครับทำนั่งร้านอะไร
เราต้องเตรียมไว้นานไหมคะกว่าเราจะสามารถที่โรยได้หรือว่าเขาแล้วก็โรยได้เลย
ก็โรยได้
โรยได้เลย
อืม
ให้ผสมให้เข้ากันนะ แล้วเราก็มาทำแปลง
อืมค่ะ
ครับก็เพิ่งจะสักปีสองปีเองนะถ้าลักษณะ ก็ได้รุ่น
ต้องหนาไหมคะ
ได้แต่ว่ากว่าจะได้อะ
อะไรนะ อ๋อเอาดินโรย
อ๋อนี่พอเราโรยเสร็จแล้วเราก็กบเราใช้ดินกบใช่ไหมคะ
เม็ดนี้เม็ดไผ่ครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ลมอะไร
ไผ่นี่เราจะเก่า
ครับ
เราเอา
ค่ะเราจะสังเกตหรือว่าระยะเวลาเท่าไหร่อะคะเวลาที่เราจะขยายแบบว่าต้นพันธุ์ได้อะค่ะไปใส่ถุงอะค่ะ
ประมาณ7 วันถึง10 วันนะ10 วันมันจะเริ่มมีใบแล้วมีใบถึงเราจะเอาลงถุงมีใบถึง3 ใบ 3 ใบหรือ2 ใบเราก็เอาไปลงถุง
อ๋อค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันจะแตกกอแบบนี้เอง
ค่ะ
ครับนี่ก็ประมาณ5-6 เดือน
ให้เข้าร้อนนะครับกุมภาไปแล้ว ครับอัตราการกิ่งเอาเงี้ยการขยายพันธุ์ไผ่ให้กุมภาไปแล้วดี
ตอน
ที่เราไปเรียนตอนเรื่องการแยกเง่าอ่ะ
ก็ 2-3 2 เดือนก็ได้แล้ว
ช่วงหน้าหนาวมันจะเก็บ แล้วพอช่วงกุมภาเราแยกไปปุ๊บเนี่ยไออาหารมันจะแทงหน่อเร็ว แต่ถ้าเราไปเอาหน่อตอนเดือนกรกฎาสิงหาที่มันออกหน่อไปแล้วเอาต้นพันธุ์ไปตอนไม่ดี
เดี๋ยวหามันก็จะชะงักนิดนึง ครับ
แล้วหลังจากที่เราใส่ถุงดำอะค่ะ
ทั้งหมดยังไม่มีคือเราคุยกันอยู่ในแวดวงอยู่ก็ที่นี่ก็คุย
อ่า ตรงเนี้ย
ว่าทำไมไม่ขยายพันธุ์ซางมนแจก
ต้องใช้ระยะเวลานานไหมกว่าเราจะสามารถที่ว่าจะลงดินปลูกได้อะค่ะ
ก็ประมาณ
พี่ถ่ายรูปให้ผมดูพี่ add ไลน์ผม
3 เดือน
3 เดือนอืม
เบอร์ผมอ่ะพี่ add ไลน์ที่ผม
ได้ครับได้ ไว้เป็นปี2 ปีก็ได้
พี่แจกใช่ไหม ไม่มีซางมน
อ๋อ ค่ะ